การคบซ้อนเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายนะครับตำรวจจับนะครับ
อยู่ใน feel เศร้า ไม่ได้ซ้อนสาม
เอาเหรอ
เอานึกว่าหมายถึงครบสองคนอย่างนี้
นึกว่าซ้อนมอไซค์สามคนตำรวจจับ
แต่พี่อยากรู้มากเลยว่าว่ามันมีกลิ่นแกลนติดไหม
ดมสิ
ดมสิ
พันหนึ่งแล้วพัน
มีพวงมาลัยเงินมา เอื้อมไม่ถึงแต่อยากรับมากเลยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอโทษนะครับพอดีเป็นคนเงินเยอะไปหน่อย
ใส่สูทมาจากถอดเลยนะ
ใช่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 เข้าไม่ได้นะ
เข้าได้แต่ว่า
อย่างอย่างแฟนคลับที่ที่ตามไปแต่ละงานก็เดินทางบ่อยเหมือนกันใช่ครับก็คือทำไมไม่ทำประกันชีวิตไว้ล่ะครับ
อ่าได้ดีละ
ทำหรือยังทำหรือยังทำหรือยังถ้าถ้าพวกคุณไปมาแล้วลิศจะอยู่ยังไงล่ะครับ รักมากมาย ก็ลิศก็อยากจะพูดคำนี้เหมือนกันนะครับแต่ว่า พอดีว่าไม่อยากพูดคำว่ารักมากให้มันเกินไปเพราะว่าคำว่ารักของลิศมันสำคัญมากจริงๆปกติก็บอกทุกเวทีนะ แต่รักจริงๆเนอะตอนนี้ลิศอาจจะรักษาโรคไม่เป็นนะครับรักษาได้แค่โรคเดียวครับโรคอะไรคะโรคหัวใจครับ ใส่ความรักเข้ามาให้ อยู่ด้วยกันบ่อยก็เริ่มเกี่ยวตามกัน ถ้าใครชอบริทนะครับก็จีบได้นะครับ
ซีนนี้ริทขอนะพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม หนึ่ง สองเอาซีนที่สองซีนที่สองต้องขอปิดด้วยนะหนึ่งสองสาม ดู ซีนสุดท้ายซีนสุดท้าย
ซีนนี้นึกว่าถูกใจหลายคน
ซีนสุดท้ายพร้อมหนึ่งสองสามซีนนี้ริทขอนะ
อ๋ออ๋อ ผมเมื่อกี้ดีใจมากเลยแอบมองไปข้างหลังนะครับแบบบางคนดูดเส้นก๋วยเตี๋ยวอยู่ก็แบบขมุกขมิบปากร้องเพลงด้วยนะ ยังดีนะครับที่ขอบคุณนะครับที่ยังเป็นกำลังใจให้กันบ้างคิดว่าจะสนใจแต่ก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวให้อภัยกันเนาะผักพอริทนะผิดเพราะรักจริงๆนะครับ ตอนแรกตอนแรกก็จะใส่เกงว่ายน้ำมานะครับ แต่ว่าพี่เขากลัวว่าจะมีส่วนที่ดูร้อนพิเศษ
อ๋อเหรอฮะเหรอฮะ
ส่วนนี้นี่มีพุงอยู่ครับ รักนิดรักเจนรักกัน พวกเราก็ รักทุกคนนะครับ
หอมปากหอมคอแล้วเมื่อกี้นี้
พี่หอมปากหอมคอนี่แล้วเหรอครับ เราได้การแต่งหน้า มาแบบเต็มมากนะครับทารองพื้นมาซะดำเลยเฮ้ยอยู่หน้านะพี่อยู่หลังเราจะเป็นแสงและเงาของกันและกัน ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเพราะว่าถึงแม้ผมของคุณจะเป็นยังไงผมคนนี้ก็รักคุณนะครับ อ่าถือลิซับอยู่น้องริทด้วย คือตรงนี้นะครับเขาบอกว่าสวยแบบคนธรรมดานะครับแต่ว่าทางนี้สวยระดับนางเอกนะครับนะฮะ ไม่ชมไม่ได้ครับเดี๋ยวงานหน้าไม่ตามครับ ไปทำบุญครับช่วยเหลือชนชนคนญี่ปุ่นครับ
คนญี่ปุ่น
เฮ้ยคนเกาเฮ้ยถูกแล้ว
ถูกแล้วอ่ะ
พอดีเวลาเขินแล้วคนใกล้ตัวก็จะสวยไปด้วยครับ
ไม่เป็นไรปีนี้พี่ปีชงพี่อยากสวยตลอดเลย
ชงอะไรครับชงกาแฟหรือชาเย็นครับ
นิดนึง
ชื่อชื่อซิงเกิลฟอนชอบมาจีบนะครับไม่ใช่ฟ้อนเงี้ยวนะครับ กลัวกลัวเกดจะเครียดตามเนื้อเพลงไงบอกว่าจะ
เกรดเกรดไม่เกรดเกรด ต่อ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 
ขอโทษเกด
เชิญเชิญเชิญ
พี่มันก็พูดไทยไม่ซัดผมริทเดอะสตาร์นะครับ ขอฝากเนื้อฝากตัวและฝากใจไว้กับทุกคนด้วยนะครับ อย่าบอกรักสิเฉิน ก็รู้ว่าเขาเพิ่งจีบตัวเองไปจะมาบอกรักกันอีก เสื้อนอกก็สีแดงนะครับ เสื้อในก็สีแดงนะครับ เข็มขัดก็สีแดง แก้มก็แดงอมชมพู ปากก็แดงระเรื่อหน้าจูบ ส่วนหัวใจตรงนี้ก็แดงไม่มีดำชัวร์ครับวันนี้นะครับหัวใจใครนะครับที่ไม่เป็นสีแดงนะครับเป็นสีดำก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ขออย่างเดียวนะครับอย่าเป็นคนใจง่ายในวันนี้นะครับ รักนะครับทุกคนครับ